การแพ้เนี่ยมี 2 แบบก็คือ 1 แพ้แบบเฉียบพลันกับอีกอันนึงแพ้แบบสะสมก็คือเป็นลักษณะเรื้อรังนะครับ ซึ่งการแพ้แบบเฉียบพลันที่เราเจอกันบ่อยๆ อย่างเช่นเรากินอาหารที่ก่อภูมิแพ้เลยอย่างเช่นเฮ้ยเราไปกินกุ้งมาวันนี้ แล้วก็มีผื่นขึ้นตามตัวต้องเกา บางครั้งก็จะมีปากบวมหน้าบวม แล้วถ้าอาการหนักก็คือจะหายใจไม่ค่อยออกเหมือนกับหายใจเริ่มติดขัดแล้วอันนี้ก็คือแพ้แบบรุนแรงครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะแพ้อาหารที่เราเคยแพ้มาหรือไม่เคยแพ้มา บางคนก็แพ้อาหารทะเล บางคนก็แพ้นม บางคนก็แพ้พวกโปรตีนบางอย่างนะครับ อันนี้ก็ต้องสังเกตเอานะ อันนี้ก็เรียกการตอบสนองต่อการแพ้อันนี้มันเกี่ยวกับลักษณะของถ้าพูดตามหลักของวิทยาศาสตร์เนาะจะเป็นลักษณะของอิมมูโนกลอบูลินชนิด E เนาะแพ้แบบเรื้อรังเป็นลักษณะเรากินอาหารภูมิแพ้แฝงเนี่ยเข้าไปสะสมจนมากพอถึงจะเกิดอาการ คือมันไม่ได้เกิดในขณะนั้นทันที ซึ่งการตอบสนองต่อการเกิดภูมิแพ้ชนิดนี้เป็นลักษณะอิมมูโนกลอบูลินชนิด G เนาะ IgG ซึ่งส่วนใหญ่อันนี้เราจะสามารถตรวจได้โดยดูลักษณะของภูมิแพ้อาหารที่เราเจาะเลือดไปแล้วตรวจมาแยกชนิดของอาหารได้นะครับ ปัจจุบันก็เกือบ 200 กว่าชนิด IgG Food Test ซึ่งอาการของคนที่ภูมิแพ้แฝงหรือภูมิแพ้เรื้อรังเนี่ยส่วนใหญ่ก็อาจจะมีแค่คันเฉยๆ มีน้ำมูกนิดๆหน่อยๆอืดแน่นท้อง เหมือนกับมีลมในกระเพาะอาหาร ซึ่งอาการเนี่ยเป็นอาการที่ไม่เฉียบพลันหรอก แล้วก็ไม่ถึงกับชีวิต ทำให้ภูมิคุ้มกันของเราแข็งแรงเนาะถ้าภูมิคุ้มกันแข็งแรงพอเนี่ยมันจะทำให้หนักเป็นเบาได้ ง่ายๆก็คือเรื่องของอาหารการกินหลีกเลี่ยงอาหารก่อภูมิแพ้ตรวจมาเราก็จะรู้บางคนไม่ตรวจก็อาจจะดูตามกรุ๊ปเลือดกินอาหารที่มีประโยชน์พวกผักผลไม้แล้วก็ไม่ค่อยเน้นเนื้อสัตว์มาก อันที่ 2 ก็ต้องออกกำลังกายให้ภูมิเราแข็งแรง ยืดเหยียดวิ่งหรือว่าจ็อกกิ้งนะครับเดินเนี่ยอย่างต่ำก็ 30 นาทีขึ้นไป นอกจากนี้ก็ขับถ่ายถ้าเราขับถ่ายได้สะดวกท้องไม่ผูกไม่มีของเสียสะสมนี่ภูมิเราก็ยังแข็งแรงขึ้น ก็อย่าเครียดบางทีเฮ้ยเราแพ้ขึ้นมาเราตกใจอาการแพ้นั้นน่ะก็จะกำเริบขึ้นจะหายใจไม่ออกเราจะเป็นนู่นจะเป็นนี่อาการแพ้มันก็จะเหนี่ยวนำให้ภูมิเราตกเพราะเรากังวลนะครับนอกจากนั้นก็พักผ่อนให้เพียงพอนอนก็อย่างต่ำ 6-8 ชั่วโมง ดูแลที่สาเหตุที่ต้นตอเลยอะไรเป็นสาเหตุของการแพ้เนาะเราก็ทำเรื่องของเทสของกลุ่มอาหารภูมิแพ้แล้วก็สารก่อภูมิแพ้ทั้งหมดเลย อันที่ 2 เราก็จะมาทำพวกเขาเรียกวัคซีนป้องกันภูมิแพ้ ชื่อว่า Allergostop วัคซีนเนาะก็คือเอาเลือดของคนไข้เนี่ยเป็นวัคซีนเฉพาะตัวฉีดเพื่อต่อต้านภูมิที่มันแพ้อยู่แล้วเนี่ยให้ภูมิเรานั้นแข็งแรงขึ้นมา อันที่ 3 ก็จะมีการทำการดีท็อกล้างสารพิษ chelation ล้างสารพิษที่เกี่ยวกับลำไส้เช่นทำ colon หรือไม่ก็ทำ liver detox ทำให้ภูมิคุ้มกันของเราขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็ป้องกันโรคในอนาคตได้อีกหลายอย่างด้วยกัน ถ้าเป็นเยอะแล้วก็มีความกังวลมากอันนี้ก็ต้องเข้ามารับการรักษาคุณหมอที่ Absolute Clinic เราก็จะดูแลให้เนาะ